<laughs> ไม่ต้องวิ่งตาม ไหน อ่ะ เดิน เดิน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  วาย
ใส่ไงวะ
อีปีกระเพื่อมกระเพื่อม
ใส่ตรงคอ อันใหญ่วงใหญ่ใส่ตรงตัว
นะ
มีใส่คอ
อืม
มีใส่ตัว
อืม
ใช่
อืม
แล้วสายยาวประมาณไหน
มันปรับได้
เออมันก็น่ารักดีนะ
ใส่ยาว
เอาอีโจ๊กมาใส่สิ
อืมตัวทดลองมา
ตายเอามาได้ปะ
อืม ทำไมมันเล็กจังของเรามันใหญ่จังเดี๋ยวจับดีๆจับดีๆ
บิดแล้ว
นี่ รุ่นมันเล็กเงา
ง่าย อุ้ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งจูงนะโอ้จ็อกเกอร์น่ารักมากเลยจ็อกเกอร์น่ารักมากเลย จ็อกเกอร์เป็นตุ๊ด ใช่ไหมลูกจ็อกเกอร์ฮะ จ็อกเกอร์เป็นตุ๊ดแต๋ว
เดี๋ยวเราถ่ายรูปส่งให้เขา
เขาให้ถ่ายป่ะ เออนุ่นไปทางนี้ไม่ไม่อุ้มเดินทางนี้เลยจ็อกเกอร์มานี่มาลงมาทางนี้มา
จับตรงนี้
เนาะ <laughs> เอาออกมาทางนี้
หญ้ามันเย็นเดี๋ยว
ชอบย่ามเย็น
<laughs> ไม่ต้องวิ่งตาม ไหนทำไอ้นี่เขาดีๆก่อนสิ เออทำปีกเขาดีๆ อ่ะเดิน เดินเร็ว จ็อกเกอร์จ็อกเกอร์เออจ็อกเกอร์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 เอ้ยกึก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 
ฮะ อยู่ตรงนั้นไงชาร์จแบต แบตเหลือเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เป็ด
ไปเกินมา มาเกินมาแล้ว เกินมาแล้ว ไหน
โอ้ยตัวนั้นพูดว่าน้ำมันก็กลัวแล้ว
โอ้ ไอตัวนั้นดุด้วย
ไม่รู้พูดว่าน้ำมันก็กลัวแล้ว
มาเจ้าเกินมา มาเกินมาเร็ว มาเร็ว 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 อะไรวะ โดโด กระต่ายครับ กระต่ายน้องภูมิ <laughs> เขาซื้อสายมา พาเดินเล่น เกลอเดินไปนู่นเดินทางนู่นเดินทางนู่นเร็วเดินทางนู่นเร็ว มุนมุนมุน มุน มุน อึด <laughs> โอ๊ย นอนอย่างเดียว นอนอย่างเดียวกินบ้างสิ กินหญ้าบ้างสิลูกกินหญ้าบ้างสิเจ้าเกอ